หลังจากที่เราแกะเครื่องซักผ้าออกมาแล้วครับ เราจะไปซื้ออะไรนะครับ คือตัวนี้นะ วิธีการซื้อนะแบบนี้นะเพื่อนไป shopee ได้ ลาซาด้าก็ได้นะครับ เราดูยี่ห้อก่อนนะครับ เราจะพิมพ์เข้าว่ายี่ห้อนี้ซิงเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นซิงเกอร์นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ปุ่มก็จะเป็นนี้ ซิงเกอร์ ทีนี้ เราจะดู ตรงนี้นะ รอบวงนี้ แล้วก็ความสูงของ ของเดือยตัวนี้นะครับ มันจะเท่ากันไหมนะครับ เราก็ดูให้มันเท่ากัน วงนี้ก็เท่ากัน เสร็จแล้ว สำคัญนะครับ นับนับซี่นะครับ เกี่ยวตรงนี้ด้วย มันจะมีสิบกับสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้มีสิบเอ็ดนะเพื่อนๆนะ นับนะ ครับ เริ่มนับเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ครับ นี่จะสิบเอ็ดตรงนี้พอดี นะครับ ก็ เขาจะเขียนว่ามีสิบฟันกับสิบเอ็ดฟันนะ เพื่อนๆก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ มันก็จะออกมาอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นแกนซักนะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็นขับแกนซักนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันเลยครับผม ครับ เทคนิคง่ายๆครับ